อ่ะเรามาเริ่มจากการที่เริ่มจากซ้ายไปขวาครับเจจะเริ่มจากซ้ายไปขวาเลยจะได้ไม่งง เริ่มจาก crop ภาพก่อนนะครับเจจะ crop ภาพให้มันเป็นหนึ่งส่วนห้านะครับ ให้สายกระเป๋า
โอ้หวัดดีเจ้านก เจ้าชื่ออะไรนะ
เสือกเรื่องกู ไปดีกว่า
โอ้ เป็นชื่อที่แปลกดีนะ
ฮัลโหล ก็คือจะพานางม้อยไปถ่ายชุดครุย นัดกันสิบโมงเช้าเพราะแดดมันสวย แต่ตอนนี้ก็คือบ่ายสามแล้ว ธรรมดากูชินแล้ว
ขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่สามหน้าบ้านถนนพระรามที่สาม
แบบกินมะละกอเยอะ แล้วก็ตัวเหลืองถาม Google Google บอกว่าเป็นไอ้นะดีซ่าน กำลังจะตายแล้วอีกอีกประมาณสามวันสี่วันนั่นแหละ แล้วคนในพันทิปบอกว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตายแล้วเนี่ยแหละ แล้วกูก็แบบก็เชื่อตอนนั้นก็คือแบบไม่รู้อีหน่วยนี่เนาะเป็นอะไรก็แบบหา Google ก่อนแล้วแบบกูก็เชื่อว่ากูเป็นดีซ่านเหรอ แล้วกูก็เครียดแล้วกูเลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปซื้อมะละกอมากินที่ที่โรงช้าง แล้วหลังจากนั้นอะ ก็อาการก็ดีขึ้นก็หายก็รู้สึกว่าอ๋อแล้วเลยหาข้อมูลว่าอ๋อเพราะว่ากินมะละกอเยอะ ตัวมันก็เลยแบบเหลืองขึ้นมาแค่นั้นแหละ กูก็โอเคกูไม่ได้เป็นบีไม่ได้เป็นดีซ่านเนาะ ความแตกตื่นอ่ะมึงมันเป็นสิ่งที่แบบอยู่กับกูมาช้านานอ่ะ
พระเจ้าตากสินไปพิษสิงโล
มาถึงวัดอรุณแล้วจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายรูปกันด้านใน ถ้ามันอันเล็กมันน่ารักใช่ไหม
ใช่
น่ะ
มา enjoy ใช่ค่ะ
ไอ้ปุ่มด้านข้างนั่นอ่ะ
เราจะเดิน อันนี้คือเปิด
ถ้ากดสามทีมันจะฟลิปเลย ต้องเข้าเนี่ย
เดินเข้าไปเลยก็ได้ ซ้าย
อันนั้นรีโมทนะครับเนี่ย จี พี เอส ใช่ไหมนำทาง
อะไรเอ่ย
อันเนี้ยครับ
กล้องค่ะกล้อง
เปล่า เอาอันตัวเล็กมากนะ
ค่ะ เฮ้ย เราทำอะไรกัน ตอนแสงหมดแล้ว
เออ
เราดูทุกคนกลับแล้ว ทุกคนกลับกันแล้ว แล้วเราเพิ่งมา มันมีคนแบบ วันนั้นอะมันมาเห็นแค่ฝั่งตรงข้ามเว้ย แต่ว่าเออเขาว่าลืมตัวไป ว่าเขาวันเป็นบัง
ดีอยู่
แล้วเขาแล้วเขาก็แบบเฮ้ยขอพรดีกว่าเอ้า ตอนแรกก็แบบเอ๊ะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เอ๊ะมากๆหรอกนะ แต่สักพักหนึ่ง ชวนไปไหว้ชวนไปไหว้พระแบบพระพิฆเนศ ไป แล้วก็วันนั้นไม่ได้ไปเองฝากขอพรด้วยเออ งงมาก
เก่ง เก่งเก่งนะแกเก่งนะ
แบบ เป็นบังที่แปลกเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวแม่กูเห็นคลิปนี้นะ ไม่รู้ไหนก่อนนะ คลิปต้องกลับให้หน่อย
แน่นอน ใช่
พี่ต้นลิงด้วย
ใช่ ซึ่งตอนนี้คือเรา แสงมาฝั่งนี้แล้วอ่ะ
เออเออต้องต้องต้องถ่ายต้องถ่ายตรงนี้นะเพราะว่าแสงอยู่นี่
แสงอยู่ฝั่งนี้แล้ว ใช่
แล้วถ่ายคลิปด้านนู่น
โอเคไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เหงื่อออกแล้วนะ
ธรรมดาเดี๋ยวเข้าไปรีทัชเอา
เออฉันเปลี่ยนรองเท้าเลยดีไหม
เปลี่ยนเลย
เธอว่าฉันใส่รองเท้าธรรมดาสีขาวหรือว่าใส่รองเท้าสีดำดี
เออแต่งชุดก่อน นี่ก็คือบัณฑิตนะครับ บันดวยนะครับบันดวย บันดวยหัวคิดนะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่นั่นนายเหรอ <laughs> มึงขาดไม้กายสิทธิ์นะจริงๆเหลืออย่างเดียวแล้ว
เออ
สวัสดีฉันรอนรอนวิสลีย์
เรา
ถ่ายวิดีโอเฉยๆไม่มีอะไร
สภาพอันนี้
เอาไปไหน
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วกดถ่ายแล้ว
ถ่ายอยู่ สภาพ
สภาพกูคือแบบ
สภาพคือ
ไปไหนตอนนี้กูจะหล่นบันไดแล้วเนี่ยลงมาล่างไหม
อะลงลงไป
ลงมาล่างเหรอ
ลงไปบนฝั่งนู้นก็ได้
ระวังระวังแม่ ระวังนะแม่
พวกกระจอกอะพวกกระจอกมันใส่รองเท้าธรรมดาเดินมันยังกลัวเลยเว้ย พวกกระจอก ดูนี่
โอ้ย
นี่ แม่มันไม่กลับ
สามทีไง
นี่ไง
เหี้ยนะ
เหี้ย
เหี้ยนะ
ก็คือกล้องไม่ถ่ายให้ด้วย
รองเท้าอย่าถ่ายนะรองเท้ารู้ไงว่าตีนอยู่ไหนเออกล้องมันรู้ไงว่าตีนอยู่ไหนก็เลยเห็น
มาฐานนี้
อ่าจริงเหรอ
มาฐานนี้เว้ย อันนี้พอยังเธอว่า
ฉันว่า
กับ
ฉันยังไม่ฉันยังไม่พอใจกับรูปแต่ว่าฉันว่าก็ได้แหละ
เธออยากไปใช่ เอาเอาให้พอใจไป
ถ่ายกับมือถือได้ไหมหรือว่าไง
ได้ มันมีคนแต่กล้องมันไม่พอใจกับรูปอ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายเดี๋ยวมาให้ถ่ายอีกถ้างั้น ให้มันพอใจเว้ย
ไปไปหาเธอต่อ พาไป
ใช่ ไป
เดี๋ยวลงก่อน
มันเป็นคนเขินกล้องเว้ย แต่ถ้าตอนทำกิจกรรมอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยเขินกล้องเท่าไหร่อ่ะนี่ก็เลยงงเหมือนกัน
เดี๋ยว เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขา
เลี้ยวซ้ายเพราะเราจะเข้าไปที่ว่าการ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมเราจะเข้าไปข้างในไหมอ่ะ
ขอ น่าจะไม่หรอกขอซูมหน่อย
ไม่แต่ไม่รู้ว่าข้างในข้างในมันเหมือนเป็นไง ที่แบบ ถ่ายรูปไหม
ฉันเหรอ
ก็เข้าไปดูไหม
โอเค เสร็จแล้ววันนี้ หมดแล้วพลังงาน
ยม
ยม ยมมาก อื้อยมตั้งแต่เริ่มต้นแล้วจ้า ยมตั้งแต่เริ่มงานแล้วแม่ เฮ้ย คือทุกคนก็จะมองเธอว่าเธอแต่งตัวอะไรแบบ
ไม่ค่ะความพีค
เนาะคนหนึ่ง
ความพีค
ทุกคนก็จะแบบความพีคอะไร
คือด้วยความต่างชาวต่างชาติอะเยอะ
อืม
แล้วคุยชาวต่างชาติอะไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนี้อะไรขนาดนี้อะ
เออ
ชาวต่างชาติก็จะแบบค่อนข้างแอบมอง ว่าแบบ
อ๋อ
มันเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เหมือนนะความพีคอีกอย่างหนึ่งคือ อีดอกกระเทยจิกชั้นสูง เดินกุบกับกุบกับทั้งวัดเลย